ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องของสถิติพื้นฐานนะครับ หรือเราจะใช้ภาษาอังกฤษก็คือ Basic Statistics นะครับ ในวงการสัตวศาสตร์เราก็จะใช้คำย่อก็คือว่า Basic Stat นะครับ ว่ามันคืออะไร คือการศึกษาพื้นฐานทางสถิตินี่แหละครับ โดยวัตถุประสงค์ของบทนี้นะครับ เราก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนทราบถึงค่าสถิติพื้นฐาน เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในอนาคตในการคำนวณหาค่าต่างๆนะครับ เป็นข้อมูล เชิงระบบที่ยังไม่ยุ่งยากมากนักนะครับ เป็นข้อมูลแค่พื้นฐาน หาคำนวณค่าสถิติพื้นฐานประชากร แล้วก็ของตัวอย่างได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็อธิบายได้ว่ามันคืออะไร นะครับ ก็จะมีค่าหลักๆ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยนี้พวกเราก็คงจะทำได้กันทุกคนนะครับ เราจะใช้ตัวอักษรย่อคือตัว mean นะครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า mean mean ก็จะใช้อักษรย่อคือตัว u นะครับ หรือบางตำราก็จะใช้ ตัว mu ก็ได้นะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยจากการที่เราจะไปสุ่มเก็บตัวอย่างมานั้น เราจะใช้ สัญลักษณ์หรืออักษรคือ x bar นะครับ สูตรในการคำนวณก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ หาค่าเฉลี่ยก็แค่เอา ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด xi นะครับ หารด้วยจำนวนที่เราเก็บเข้ามา เมื่อ sum xi ก็เป็นผลรวมของข้อมูล ที่เราเก็บมากี่ตัว นั่นก็คือตัวที่เป็นผลรวมของประชากร ส่วน n คือจำนวนข้อมูลที่เราเลือกมานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ข้อมูลเราเก็บผลผลิต ไข่ไก่ในฟาร์ม ของราชภัฏเรานะครับ ก็เลี้ยงไก่อยู่ 300 ตัว โดยเราจะเก็บ ในแต่ละวันนี่15 วันนะครับ 15 วันต่อเนื่องดูว่าใน 300 ตัวเขาจะให้ผลผลิตไข่เท่าไหร่ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ไข่เท่าไหร่ มีหาค่าเฉลี่ยแต่ละวันนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้ไก่ ให้ผลผลิตทั้ง 100%นะครับ โดยค่ามาตรฐานก็อยู่สักประมาณ 80-85 นะครับ พวกเราทำได้อยู่ สักประมาณ 70-80 ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ดูว่า 15 วัน เก็บไข่ ในบรรดาไก่ไข่ทั้งหมด 300 ตัวนี่มันจะมีค่าเฉลี่ยอะไรบ้างครับ อันดับแรกหาค่าเฉลี่ยค่ามีนก่อน หาค่าความแปรปรวนแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ หาค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐาน หาค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน ฝึกทำ สี่อย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ สูตรในการคำนวณหาค่าเฉลี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ ค่าเฉลี่ย x bar ก็คือผลรวมตามสูตรผลรวมของ xi หารด้วย n นะครับ ผลรวมในตรงนี้เราก็เก็บตั้งแต่วันแรกคือ 250 วันที่ 2 240 ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 15 260 นะครับ ได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็รวมกัน แล้วก็มาหารด้วยจำนวนวันที่เราเก็บ 15 วันนะครับ ก็จะ ได้ตัวเลขเฉลี่ยทั้ง 15 วันนี้ก็อยู่ประมาณ 264 ฟอง นะครับต่อวัน หลังจากนั้นเราก็จะมาหาค่า variance นะครับ คือค่าความแปรปรวนว่ามันมีค่าความแปรปรวนเท่าไหร่ ตามสูตรก็คือ sum หรือ s กำลังสองเท่ากับ s กำลังสองเราจะใช้ เป็นตัวแทนของค่าความแปรปรวน variance นะครับ เท่ากับ sum xi ลบ x bar กำลังสอง นะครับ ตามสูตรนี้เลย แล้วก็หารด้วย n ลบหนึ่ง อันนี้คือสูตรของความแปรปรวนนะครับ ถ้าพวกเราจำไม่ได้ ตอนสอบอาจารย์ก็จะมีเอกสารให้ หรือพวกเราสามารถที่จะเปิดสูตรได้ครับ ถัดมาก็คือให้พวกเราหาค่าความแปรปรวนตามสูตรแทนค่าในสูตรนะครับ sum xi ลบ x bar กำลังสอง แล้วก็แทนค่าตัวที่1นะครับก็คือ 200 ของวันที่1นะครับ250 ลบด้วย 264 250 ก็คือวันแรกไก่ 300 ตัวให้ไข่อยู่ 250 ฟองครับลบค่าเฉลี่ย ก็คือ 264 ปิดวงเล็บแล้วก็ยกกำลังสองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด 15 วันนะครับ วันที่ 2 240 ลบ 264กำลังสองไปจนถึงวันสุดท้ายวันที่ 15 260 ลบ 264 ยกกำลังสอง นะครับ สังเกตว่าค่า ยกกำลังสองแม้ตัวเลขจะติดลบ ลบยกกำลังสองก็ยังเป็นบวกเสมอนะครับ แล้วก็หารด้วย n ลบ1 n มีค่าคือ 15 ลบ1ก็คือ 14 นั่นแสดงว่าหาร 14 ถ้าเราคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขหรือใช้ เครื่องคิดเลขในแท็บเล็ตในมือถือก็จะได้ค่า 402.71 นะครับ อันนี้คือค่าความแปรปรวน หลังจากนั้นก็ให้พวกเราหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation นะครับ หรือเราจะใช้อักษรย่อก็คือ SD ครับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานตามสูตรมีค่าเท่ากับ รากที่สองของความแปรปรวนคือ root s กำลังสองนะครับ พอเราได้ค่าจากค่าความแปรปรวนปุ๊บเราก็มาแทนค่าในสูตร SD เท่ากับ รากที่สองของ variance หรือ s กำลังสองนะครับ ก็คือ root 402.714 นะครับ พอถอด root แล้วก็จะได้ 20.068 นะครับ ดังนั้นค่า SD หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็มีค่าเท่ากับ 20.068 นะครับ อันนี้ได้สองสับได้สามค่าแล้วนะครับ ค่าที่ 4 ก็คือ ค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐาน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า standard error นะครับ หรือค่า SE ค่า SE นี้ตามสูตรเราจะใช้ SE มีค่าเท่ากับ SD หารด้วย root n นะครับ แทนค่าในสูตรเลย แล้วก็เอาค่า SD ที่คำนวณได้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยครับ 20.068 มาแทนค่าครับ 20.068 หารด้วยราก 2 ของ n n ในที่นี้คือจำนวนวันที่เราเก็บก็คือเก็บ 15 วัน ก็คือราก 2 ของ 15 โอเคนะครับ พอเข้าสมการแล้วคำนวณออกมาก็จะได้มีค่าเท่ากับ 5.182 ครับ อันนี้คือค่า SE ถัดมาเราก็จะคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน หรือค่า CV นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนเราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า coefficient of variation นะครับ หรือ CV เปอร์เซ็นต์ CV ตามสูตรก็คือค่า SD หารด้วย x bar นะครับ คูณด้วย 100 ดังนั้นในการคำนวณหาค่า CV อย่าลืมนะครับ ต้องมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เสมอครับแล้วก็แทนค่าในสูตร 20.068 หารด้วย 264 คูณ 100 นะครับ หรือจะเอาวิธีนี้ก่อนก็ได้นะครับ เอา 20.068 หารด้วย 264 ได้ค่าเท่าไหร่ แล้วก็เอามาคูณ 100 นะครับ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ก็มีค่าเท่ากับ 7.602%นะครับ อย่าลืมเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ โอเค อันนั้นก็จะเป็นตัวเลขพื้นฐานในการที่จะคำนวณหาค่าทางสถิติทางสาขาสัตวศาสตร์ที่เราใช้กัน มาดูการจัดการ treatment แบบ factorial มันคืออะไรนะครับ factorial มันจะเป็นการจัดการเรื่องของ treatment ที่มีมากกว่า 1 ปัจจัยนะครับ พอจัดการได้แล้วก็จะมาได้เป็น treatment อีกครั้งหนึ่ง อาจจะนึกภาพไม่ออกลองดูจากตัวอย่างนี้ เป็นการจัดการ treatment แบบ factorial การทดลองศึกษาระดับไขมันนะครับ แล้วก็ร่วมกับระดับโปรตีน โดยระดับไขมันก็จะมีอยู่ 2 ระดับก็คือ 2 และ 5% ในสูตร ร่วมกับ โปรตีนที่ศึกษาในสูตรก็จะมี 16 18 20%ในสูตรอาหาร หรือว่าทั้งสองปัจจัยนี้มีผลต่ออัตราการเจริญเติบโตของโคเนื้อพื้นเมืองต่างกันไหมนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ดูตามโจทย์แล้วจะเห็นได้ว่ามีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆก็คือปัจจัย A คือระดับของไขมันนะครับ 2 ระดับ คือ5ตัวที2และ 5% ส่วนปัจจัย B ก็คือระดับโปรตีนก็จะมีอยู่ 3 ระดับ นะครับ 16 18 และ 20% นะครับ ง่ายๆก็คือพอเราได้ค่าทั้งสองอย่างนี้เราก็จับคูณกัน มันก็จะได้มาซึ่งทรีทเมนต์ หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง เป็นการศึกษาแหล่งของพลังงาน ในอาหารสัตว์นะครับ เราก็จะใช้แหล่งพลังงานคือข้าวโพดและมันเส้น แล้วก็ร่วมกับปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งคือระดับที่เสริม เราจะเสริมอยู่ที่ 2 และ 4% น้ำหนักตัวนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ body weight ก็คือเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว หรือว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตในโคนมเพศผู้ไหม ถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์นี้จะพบว่ามีอยู่ 2 ปัจจัยก็คือพลังงาน 2 แหล่งก็คือข้าวโพดและมันเส้น นะครับ อีกปัจจัยที่ 2 หรือปัจจัย B ก็จะมีอยู่ระดับการเสริม 2 ระดับก็คือ 2 และ 4% ของน้ำหนักตัว หรือเปอร์เซ็นต์ body weight มาดูการจัดการทรีทเมนต์แบบ factorial นะครับ ง่ายๆก็คือเราพอรู้ปัจจัยว่าปัจจัย A คืออะไร ปัจจัย B คืออะไร เอาปัจจัย A ก่อน ปัจจัย A คือมันเส้น แล้วก็ให้อักษรย่อเป็น A1 ปัจจัยแล้วก็ A2 ไปโทษทีปัจจัย A A1 คือข้าวโพด A2 คือมันเส้นตามโจทย์เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ปัจจัย B ปัจจัย B คือระดับที่เสริมก็จะมี B1 2% body weight นะครับ กับ 4% body weight นั่นแสดงว่า มีอยู่ 2 ปัจจัยก็จะเป็น2คูณ2 fact 2คูณ2 factorial arrangement นะครับ ส่วนแผนการทดลองที่เราจะใช้เป็นอะไรเป็น CRD RCBD หรือ Latin Square ก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าเรามีสัตว์ทดลองมากน้อยเพียงใดมีความสม่ำเสมอกันไหมนะครับเรามาจัดที่เมนก่อน จัดที่เมนอันนี้มี 2 ปัจจัย ทุกอันก็ต้องมีคล้ายๆกัน ปัจจัย B ก็จะมี 2 ก็จะมี B1 B2 เราก็ทำการไขว้ให้มันนะครับไขว้ A1 B1 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ A1 B1 ถ้า หมายถึงข้าวโพดบวก ระดับการเสริม 2%น้ำหนักตัว ก็จะให้อักษรย่อเป็นทิทเมนต์ที่ 1 ก็จะเป็น A1 B2 นี่ก็คือข้าวโพดบวกระดับที่เสริม 4%นะครับ ก็ให้อักษรย่อเป็นทิทเมนต์ที่ 2 ถัดมาก็จะใช้แหล่งพลังงานเป็นมันเส้นนะครับ ก็จับคู่ให้เป็น A2 B1 นะครับ A2 B1 ก็คือมันเส้น บวกระดับที่เสริม 2%น้ำหนักตัว ก็ให้เป็นอักษร ย่อทิทเมนต์ที่ 3 อันนี้ มันเส้นกับระดับที่เสริม 4%ก็จะเป็น A2 B2 นะครับ อักษรย่อเป็น T4 ทิทเมนต์ที่ 4 นั่นแสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็น2คูณ2 2คูณ2ก็จะมีค่าเท่ากับ4ทิทเมนต์ ส่วนตารางนี้เป็นตัวอย่างของการเขียน แสดงผลตารางนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือเป็นตัวชี้วัด เราจะวิเคราะห์หาอะไรบ้างนะครับ เราจะใช้ คำว่า item ก็ได้นะครับ หรือรายการก็ได้ เราหาตัวชี้วัดก็จะมีเรื่องของ dry matter intake นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตัวต่อวัน ครับฝั่งด้านซ้ายก็จะมีเรื่องของอาหารหยาบ คอนก็คืออาหารข้นนะครับตัว total การกิน ได้ทั้งหมด หรือถ้าเราจะหาการย่อยได้นะครับหาการย่อยได้ของวัตถุแห้งของ organic matter ของโปรตีนเยื่อใยนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ล่ะคืออะไร อันนี้คือทิทเมนต์นะครับ ถ้าเรามีอยู่4ทิทเมนต์เราก็เอามาใส่ ใช้อักษรย่อเป็น CM1 CM2 CM3 หรือเราจะใส่เป็นทิทเมนต์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็ได้ แล้วก็ มาระบุข้างล่างนะครับ ว่าอักษรย่อแต่ละตัวหมายถึงอะไรแล้วก็ใส่เข้ามา อันนี้เป็นลักษณะการเขียนตาราง แล้วก็จะมีค่า SEM นะครับ Standard Error of the Mean แล้วก็จะมีค่า Contrast Contrast ก็ เราศึกษาเรื่องปัจจัยอะไรปัจจัยเมื่อสักครู่เรื่องของ แหล่งพลังงานก็ระดับที่เสริมนะครับ Energy Source ก็ level คือระดับที่เสริม พอเราทำเป็น factorial นะครับ เป็น contrast กัน ก็มาดูว่าปัจจัยที่มัน contrast กันแล้วนะครับ เป็น factorial กันแล้วมีผลแตกต่างหรือไม่ไม่แตกต่าง ค่าที่อยู่ข้างในเหล่านี้จะเป็นค่าทางสถิติที่เราได้จากการคำนวณโดยใช้โปรแกรม SAS เราถึงจะเอามาใส่นะครับ ส่วนค่าที่ยกกำลังตัวนี้จะเป็นค่าพวก Duncan เดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดของ บทแผนการทดลองเป็น CRD หรือ RCBD สุดท้ายคือ Latin Square อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองมาทำแบบฝึกหัด ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะได้รับแบบฝึกหัดในรายบุคคลทำส่งท้ายชั่วโมงครับ อาจารย์ก็จะกำหนดโจทย์ให้ก็คือ ให้แม่โครีดนมจำนวน 50 ตัวนะครับ ของฟาร์มแห่งหนึ่ง เราไปสำรวจดูว่ามีฟาร์มไหนที่มีแม่โค 50 ตัว แล้วก็ดูว่าปริมาณผลผลิตน้ำนมต่อวัน เป็นอย่างไรนะครับ ใน 50 ตัวนี้ อันนี้แค่ของ วันเดียวนะครับ เราเก็บตัวเลขมาวัวตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 เราเก็บโดยใช้เครื่องจะใช้เครื่องหรือใช้ คนจดก็ได้แล้วแต่เราจะเก็บมานะครับพอดีอาจารย์ได้ตัวเลขนี้มา วัว 50 ตัว ได้ตัวเลขตรงนี้มาปุ๊บ นะครับจากตัวที่ 1 ไปจนถึงตัวที่ 50 หน่วยก็จะเป็น ผลผลิตน้ำนมกิโลกรัม ต่อตัวต่อวันนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ให้พวกเราคำนวณหาค่าพารามิเตอร์ หรือตัวชี้วัดง่ายๆ ที่อาจารย์ได้สอนทดลองใช้สูตรในการคำนวณดูนะครับ มีค่า mean หรือค่าเฉลี่ยวัว 50 ตัวที่ให้ผลผลิตน้ำนมเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่วันละกี่กิโลต่อตัวต่อวันนะครับหาค่าความแปรปรวนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่า SD นะครับ Standard Deviation แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน ค่า CV ขาดไปอีกตัวหนึ่งอาจจะมีค่า SE มาด้วยนะครับ ความคลาดเคลื่อนมาตรฐานนะครับ ลองฝึกคำนวณดูตอนท้ายชั่วโมง อาจารย์ก็จะให้โจทย์ของแต่ละคนนะครับ เป็นลักษณะคือโจทย์คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวเลขแตกต่างกัน ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่ง ก็จะตรวจให้คะแนน ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอ ให้พวกเราเริ่มทำแบบฝึกหัดนะครับ เป็น เรื่องของสถิติพื้นฐาน โอเคนะครับ ครับโอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ